สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ลาวพัฒนานะครับ วันนี้มาพบกับลาวพัฒนางวดวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันสิบแปด นะครับนะ สำหรับลาวพัฒนาวันที่ สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับ ผลรางวัลออกไปที่ สี่สอง สี่หนึ่งเจ็ดหก นะครับ ของเรา ก็ทดลองสูตรครั้งแรกนะครับถือว่า มาดีนะครับนะเดินมาดีเลยนะครับ จับคู่กันมาที่เจ็ดหกนะครับนะส่วนเลขเด่น ยังไม่เข้านะครับนะในเก้ากับศูนย์ไม่มาเลยนะครับ จับคู่ก็มาที่เจ็ดหกตรงๆตัวนี้นะครับนะแล้วก็แต้ม เดินมาที่แต้มสามนะครับ ก็ถือว่า ใช้ได้นะครับนะทั้งจับคู่แล้วก็แต้มนะครับ สูตรเดินดีก็ขอใช้ต่อนะครับนะเดินต่อแล้วกันนะครับ มาดู ในสูตร ตัวนี้เป็นสูตรเดิมนะครับนะที่เคยหลุดนะครับ วันที่ผ่านมา เข้ามาสามตัวเลยนะครับนะหนึ่งสี่เจ็ดนะครับนะหนึ่งสี่เจ็ด เพียงแต่มาขยับออกตัวหน้านะครับนะก็จับคู่กันมานะครับแล้วก็ สามตัวฝั่งนี้ก็มาที่เลขเจ็ดนะครับนะ เจ็ดชนเจ็ดนะครับถือว่าเด่นอยู่ในเลขเจ็ดนะครับ วันนี้นะครับ ถ้าสูตรเดิมก็เป็นสองหกหนึ่งนะครับจับคู่กับสามห้าหกเก้านะครับ เลขวิ่งสองตัวมาตัวนะครับ ก็มี ที่แอดไม่ได้เสนอเนื่องจากว่ามันหลุดบ่อยนะครับ นะครับหลุดสามงวดติดนะครับก็เลยไม่นำเสนอแล้วก็มาเข้าแล้วก็มาหลุดแล้วก็มาเดินยาวนะครับ ยาวมานะครับแล้วก็มาหลุดนะครับมาดูว่า ไปกับสูตรเนี่ยจะเดินต่อไหมนะครับ มาดูสูตรที่เราใช้ดีกว่าครับ ขอทดสอบให้ดูเป็นงวดแรกนะครับที่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับ ตัวนี้ไม่เข้านะครับแต้มเข้าที่แต้มสามนะครับ เจ็ดหกนะครับ งวดวันที่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะครับนะแต้มที่หกเจ็ดแปดเก้าศูนย์สองนะครับ เด็กเด่นสองตัว หกกับเจ็ดนะครับนะ แล้วก็จับคู่วันนี้นะครับใช้หก แปดเก้า แล้วก็หกเจ็ดแปดนะครับจะเห็นว่าหก ที่แอดติ๊ก สีแดงไว้เนี่ยครับนะเนื่องจากว่ามันชนกันนะครับนะ ชนเด่นที่เลขหกนะครับ ถ้าในสูตร ที่ใช้อยู่นะครับนะ ชนแล้วมาไหมก็ไม่ได้มาทุกครั้งนะครับนะถ้าชนสามสูตรนี้นะครับนะ วันนี้ชนหนึ่งนะครับก็ไม่มานะครับนะ ไม่ชนนะครับไม่ชนวันนี้ชนหนึ่งอีกนะครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งก็ไม่ได้มาหนึ่งนะครับนะ นี่คืองวดของ ปีเก่านะครับของมกราคมนะครับนะ แต่ถ้ามา ขึ้นมาของกุมภาเนี่ยนะครับ เห็นว่าชนแล้วค่อนข้างจะเดินดีนะครับแต่จะเป็นเลขตัวเด่นไปนะครับอย่างเช่น นี่ครับวันที่สามสิบเอ็ดมกรานะครับสอง สอง สองก็มาที่สี่ สี่ สองนะครับนะมาสอง เจ็ด แปด เก้าตัวนี้ก็ชน อยู่ในกลุ่มนะครับนะ อย่างละสองตัวนะครับ แล้วก็มาวันที่เจ็ดกุมภาเนี่ยครับชนหนึ่งชนศูนย์นะครับศูนย์ ศูนย์ ศูนย์ นะครับชนศูนย์ ศูนย์มาที่ศูนย์ ศูนย์นะครับนะ งวด สิบ กุมภานะครับ ไม่ชนนะครับนะ ชนแค่สองตัวนะครับ งวดที่สองกุมภาเนี่ยนะครับชนสี่นะครับนะ สี่ สี่ สี่มาที่สี่ ห้านะครับ แล้วก็งวดวันที่สิบสี่กุมภานะครับ ชนเจ็ดนะครับนะมาที่สี่ เจ็ดโอ้สี่ เจ็ด เจ็ด สี่ออกบ่อยมากนะครับนะ แล้วก็งวดที่ วันจันทร์เนี่ยนะครับนะก็ไม่ได้ชนทั้งหมดนะครับชนแบบ อย่างละสองตัวนะครับแต่ก็ยังมาอยู่นะครับนะ สังเกตกลุ่มนี้นะครับ สี่เนี่ยมาทั้ง สี่งวดติดเลยนะครับนะเจ็ด สี่ สี่ ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด สี่ หนึ่งนะครับนะ ก็ถือว่าเดินในกลุ่มเลขสี่ดีมากนะครับส่วนเลขเจ็ด เดินมาสองครั้งแล้วนะครับนะก็ถือว่าสี่เนี่ยเป็นสถิตินะครับเท่าที่เราดูมาเนี่ยไม่มี เลขไหนที่มันเดินต่อเนื่องแบบนี้นะครับ แต่ถ้าในกลุ่ม เลขที่เดินในเลขเจ็ดนะครับนะเดินค่อนข้างดีนะครับ วันนี้ เจ็ดสองครั้งแล้วก็สี่ อ่าหกนะครับนะหกก็เดินสองครั้งนะครับดูว่าวันนี้จะเดินต่อไหมนะครับซึ่งเราก็เด่น ไปที่เลขหกนะครับในสูตรนี้นะครับ แต่ถ้าเอาสูตรนี้มาเทียบ เป็นสูตรเดิมของเรานะครับ จะเห็นว่าในกลุ่มของ ตัวเลขนะครับ เด่นที่หกนะครับหก หก หก สามสูตรแล้วนะครับนะคนละสูตรกันนะครับนะสามสูตร แล้วก็มาชนอีกสูตรนี้สูตรที่สี่ สอง หก หนึ่งนะครับ ชนสูตรที่ห้านะครับนะสาม ห้า หก เก้านะครับชนที่หก อันถ้าจะเน้นก็เน้นที่เด่นหกนี่แหละครับนะคิดว่า ส่วนแปด ชนไปที่สามสูตรนะครับนะ แต่ถ้า ชนในสูตร ที่เราใช้วิ่งจับเนี่ยนะครับก็มีหกกับแปดนะครับชนกันนะหก ชนหก แปดชนแปดนะครับก็ลองดูครับ หก เจ็ด แปด นะครับหรือจะออกมาสามตัวแบบนี้นะครับหก เจ็ด แปด ก็คาดเดาได้ยากสำหรับลาวพัฒนานะครับนะก็ว่ามาเลยครับจับคู่ ลาวพัฒนาวันที่สิบเก้า กุมภาพันธ์สองพันหกสิบแปดนะครับ จับคู่ทั้งหมดเก้าชุดนะครับนะ หก แปด เก้า จับคู่กับหก เจ็ด แปดนะครับ เด่นไปที่หกกับแปดนะครับเนื่องจากชนหก ชนหกนะครับแล้วก็ชนแปดนะครับนะ หก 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 เจ็ด หก แปด แปด หก แปด เจ็ด แปด แปด เก้า หก เก้า เจ็ด เก้า แปดนะครับ ก็ทั้งหมดเก้าชุดนะครับ อ่าแอดเทนเด่นที่หกกับแปดเนื่องจากว่า มันชนกันนะครับนะหก แปดก็ชนฝั่งนี้หก แปดก็ชนฝั่งนี้นะครับก็เลยคิดว่า น่าจะมาตัวใดตัวหนึ่งนะครับ สำหรับแต้มก็มี หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ สองนะครับจะเห็นว่าแอดให้เด่นหกกับแปดแต่ว่าเวลาเน้น แอดไม่ได้เน้นตามที่ให้นะครับ เน้นไปตามแต้มนะครับพองวดที่ผ่านมา แต้มก็เข้านะครับแอดก็เลยเน้นตามแต้มนะครับก็มาที่หก หกแต้มสองนะครับ แปด แปดแต้มหก เก้า เจ็ดแต้มหกแล้วก็เก้า แปดแต้มเจ็ดนะครับที่เหลือก็มีไม่ไม่ได้เข้าแต้มนะครับจริงๆชอบอยู่ ตัวนี้นะก็ชอบนะครับหก แปดเนี่ยนะครับก็สวยดีนะครับแต่มันไม่ได้เข้าแต้มเรา แอดก็เลยไปเน้นให้นะครับส่วนถ้าท่านใดชอบก็ ว่าไปตาม ที่ชอบเลยนะครับนะเพราะว่า ลาวพัฒนา น่าจะคาดเดาได้ยากนะครับ ก็ อยู่ที่โชควาสนาของแต่ละท่านแล้วกันนะครับ ก็ฝากไว้แค่นี้ครับสำหรับลาวพัฒนาก็ทดลองสูตรใหม่นะครับหวังว่า จะปังได้เดินต่อนะครับนะ ขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังนะครับ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข ถูกหวยรวยทรัพย์มีเงินมีทองใช้ทุกคนทุกท่านครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ